สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการบุกถิ่นไทยแล้วครับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของดีของเด่นแต่ละจังหวัดนะครับวันนี้ฮะผมอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับและที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปก็คือหมู่บ้านถวายครับหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปครับซึ่งเป็นที่ยอมรับของคนต่างชาติว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักที่สุดยอดมากๆครับเรียกได้ว่าทุกคนทั่วโลกรู้จักหมู่บ้านถวายครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมพาคุณผู้ชมไปเลยดีกว่าครับ
Play some more ska, ska, ska music on the floor. Get up and as we go on and we play some more ska.
คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับกับเทปนี้หมู่บ้านถวายครับเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่มีศิลปะงดงามตระการตาครับเพราะว่าผลงานแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่ก็โอ้โหขอบอกว่าสุดยอดครับเหนือความบรรยายจริงครับแล้วก็วันนี้ได้ร่วมพูดคุยกับพี่เกษมครับเจ้าของหมู่บ้านทิพย์มณีครับเรียกได้ว่าบ้านทิพย์มณีนี่มีศิลปะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่แบบสดสวยงดงามมากครับแล้วก็คุยกับคุณพี่นี่แบบโอ้โหเมามันสนุกสนานมากครับเพราะยิ่งคุยนี่แกก็จะยิ่งแบบมีจินตนาการของงานศิลปะนี่แบบโอ้โหบอกได้ทุกทุกชิ้นทุกชิ้นทุกชิ้นนี่คือเป็นงานศิลปะหมดครับวันนี้รายการบุกถิ่นไทยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับสัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับบริเวณนี้ก็เขาเรียกว่ากลุ่มพุทธศิลป์แกะสลักนะฮะบริเวณนี้ก็จะมีการแกะสลักเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็น องค์ องค์พระพุทธเจ้าองค์ต่างๆปางต่างๆอะไรเงี้ยมีพระพิฆเนศ มีพระพรหมมีอะไรเงี้ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มพุทธศิลป์แกะสลักครับเดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นต่อคุณผู้ชมครับ นี่ อันนี้ก็เป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่แบบสวยงามมากครับ เพราะงานแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่แบบ มีความปราณีตแล้วก็ ใส่ลูกเล่นมีทั้งเป็นกระจกสีเพื่อให้คงความงดงามมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะมีกระจกสีฮะ พอโดนไฟแล้วก็จะมีความแวบแวบวับวับก็จะสวยงามมากครับ โอ้โห งานแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นบอกได้เลยว่า สวยๆทุกงานเลยนะครับ ที่นี่หมู่บ้านถวายก็คือถ้าเกิดคุณผู้ชมมานี่แบบโอ้โหให้มาช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆนะเพราะว่าที่นี่เขามีบริเวณที่แบบกว้างเป็นหมู่บ้านใหญ่มากครับแล้วก็เป็นร้านที่แบบมีแบบเรียกว่าผมว่าเป็นร้อยร้อยร้านก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดจะสนใจงานศิลปะแบบไหนก็มาเลือกชมดูได้ครับเพราะแต่ละร้านก็จะมีศิลปะของของเป็นแบบของร้านนี้ก็อาจจะเป็นศิลปะทางด้านนี้แล้วก็ร้านอื่นก็เป็นศิลปะแบบอื่นฮะก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะมาดูแล้วก็เลือกซื้อได้ตามสบายเลยครับ นี่ครับร้านนี้ครับร้านชัยวัฒนศิลป์ครับก็ร้านนี้ก็เป็นศิลปะแบบเขาเรียกว่าอาจจะเอาสีทองมามาเป็นจุดเด่นฮะเพราะว่า แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีสีทองที่แบบสวยมากๆเลยครับ จะร่วมพูดคุยกันพอดีเจ้าของร้านไม่อยู่ครับ เป็นงานศิลปะที่ ทุกอย่างนี่คือ ผมว่าเขาทำเขาทำจากความรู้สึกของเขาแล้วเขาก็ดีไซน์ออกมาแล้วก็ใช้สีทองมาประกอบด้วยแล้วแบบดูแล้วแบบทรงคุณค่ามากๆครับ นี่ฮะร้านนี้ร้านนี้ก็เป็นคุณผู้ชมที่ชอบรูปแนวศิลปะที่เป็น อาจจะออกทางทางเหนือฮะศิลปะทางเหนือก็มีรูปของอริยบทต่างๆของ ผมน่าจะเป็นของเอ่อ คนทางภาคเหนือฮะว่าแต่ละคนอันนี้ก็อาจจะแบบมีการพ่อรักกัน อันนี้ก็ มีการแบบมีนวดมี อริยบทต่างๆนี่คือเป็นเป็นงานศิลปะหมดเลยนะฮะคือดูแล้ว มีความรู้สึกว่า สวยงามมากๆครับ
Feel your body working, sweating and hot. All your pretty yet, come on, shake what you've got. Don't tell us you can feel it, pulsating through your veins. Sky's the rhythm you have to dance if the blues remains. From north to south, from east to west, from head to toe, you feel that this is ska. Ska music on the floor, get up and dance, we go on and we play some more. Ska, ska, ska music on the floor, get up and dance, we go on and we play some more. Ska, ska.
อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านครับเป็นงานอาร์ตฮะเป็นงานไม้ฮะร้านนี้ชื่อร้านอาชิตพลนะครับก็เป็นงานไม้ที่เรียกได้ว่าบางทีเราดูดูงานแล้วแบบไม่มีคุณค่านะฮะสมมติว่าเป็นไม้อันนึงเราดูแล้วไม่มีคุณค่าปุ๊บเขาก็มาทำไม่ได้ทำอะไรมากแค่ขัดขัดมาแล้วก็เอามาตั้งแล้วก็เป็นงานศิลปะเป็นงานอาร์ตที่แบบดูแล้วสดสวยงดงามมากครับราคาโอ้โหไม่แพงคุณผู้ชมแปดร้อยเองฮะ แปดร้อยได้งานไม้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเพราะว่างานไม้เป็นงานที่อยู่ได้ยันแบบ ยันลูกยันหลานนะครับเพราะว่า เขาเป็นไม้ที่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบไม้อะไรฮะแต่คงถ้าเกิดว่าอยู่ในร่มแล้วก็ไปวางประดับไว้ที่สวยๆนี่คืออยู่ได้คงทนมากครับ อันนี้ก็เป็นกรอบรูปฮะนี่เก้าสิบบาทเองคุณผู้ชมไม่แพงเลยนะครับเก้าสิบบาทนี่เก้าสิบบาทฮะ ที่นี่เขาเขาเน้นงานไม้เพราะว่างานไม้แต่ละแต่ละชิ้นนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้อัดนะฮะงานทุกชิ้นนี่มีไม้มีที่มาที่ไปฮะไม้อ่ะอันนี้อาจจะเป็นไม้ชำฉา อันนี้ก็ คงจะเป็นไม้เก่าแล้วข้างในคืออาจจะผุแกก็เอามาทำแล้วก็ดูก็ทรงคุณค่าฮะ นี่ฮะ เอ่อ อันนี้เอาไว้สำหรับเป็นโคมไฟฮะโอ้โหถูกมากคุณผู้ชมห้าร้อยห้าสิบครับ ทุกอย่างเป็นงานไม้หมดเลยฮะ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นเป็นงานไม้ที่ วาดมาเป็นพระพุทธเจ้านะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นนาฬิกาฮะ เวลาดีที่สุดคือเวลาที่เราไม่ คิด มอง นาฬิกาโอ้โหฟังแล้วเป็นปรัชญานะฮะคือเวลาที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่เรา ไม่คิดเองว่าเรามองนาฬิกาฮะฟังแล้วงงไหมครับ อาจจะนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับมันมากๆเราอาจจะอ๋อกระจ่างว่าเขาหมายความว่าอย่างไรนะฮะ นี่อันนี้ก็ เป็นงานไม้ชิ้นเล็กฮะ อันนี้สองร้อย สองร้อยห้าสิบคุณผู้ชม นี่ งานสองร้อยห้าสิบฮะก็สามารถซื้อไปฝากเป็นของขวัญสำหรับขึ้นบ้านใหม่หรือว่า เพื่อนมีคอนโดใหม่ก็ซื้อไปฝากได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นโคมไฟคุณผู้ชม โคมไฟนี้ก็ราคาน่าจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทฮะโอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม มั่นคงอยู่ดีฮะสามร้อยห้าสิบฮะเอาไว้หน้าบ้าน อันนี้ก็คุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ มีร้านอาหารนะฮะห้องน้ำชายครับแมน ห้องน้ำหญิงวูแมนครับก็คือสองร้อยห้าสิบบาทโอ้โหทุกอย่างไม่แพงแล้วก็งานดีมีคุณภาพครับ อ้าวเจอคุณป้ากำลังทำงานศิลปะอยู่คุณป้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าบุญเลื่อนเจ้า
คุณป้าบุญเลื่อนนะฮะตอนนี้คุณป้าบุญเลื่อนกำลังงานทำงานศิลปะอันนี้เป็นขันโตกครับคุณป้าครับ
เป็นขันโตกเดินเส้นเดินลาย
โอ้โหอันนี้การเป็นงานที่แบบเป็นงานไม้ฮะแล้วก็คุณป้าก็กำลังเดินเส้นเดินลายให้มันมีความสวยงามใช่ไหมคุณป้าครับ
เจ้า
อ๋อ
สำเร็จอันนี้ต้องต้องดัน เอ่อเหรียญทองมันใส่กระจกอีกที
อ๋อก็คืออันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนแต่ยังไม่สำเร็จใช่ไหม
เจ้าเป็นขั้นตอน
อันนี้เป็นอะไรเป็นด้ายใช่ไหมคุณป้าครับ
เป็นเป็นสีน้ำมันนะคะ
อ๋อเป็นสีน้ำมันฮะ
สีน้ำมัน
โอ้คุณป้าก็มาประดิษฐ์ประดอยก็คือแล้วมันก็จะอยู่อยู่อยู่ทนไปเลยใช่ไหมคุณป้าครับ
อยู่อยู่อย่างเงี้ยค่ะอ่าพวกพวกนี้มันก็แข็งแข็งไปเลยต้องแกะออก
อ๋อ แล้วก็เราก็เอาลง เขาเรียกว่าลง
ทีนี้ก็เอาลงทองอีกทีเขียน
ลงทองใช่ไหมฮะ
เขียนทองเขียนทองแล้วก็ตรงช่องนี้เป็นช่องกระจก
กระจกโอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมครับ งานไม้ครับสวยงามมาก
มันจะมีตรงร้านตรงโน้นน่ะที่สำเร็จแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
เคยเห็นไหมคะที่ขันโตกที่เขาทำเสร็จแล้ว
ครับผมก็เคยเห็นครับก็เป็นสำหรับขันโตกนี่เป็นของชาวเหนือนะฮะ
เจ้า
ครั้งนี้ก็จะมีอาหารมีอาหารมีผลไม้ฮะ
ใส่ผลไม้ เจ้า
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาซื้อไปได้ครับเพราะว่างานแต่ละชิ้นคือ
บ้านถวายนี่แหละ
ไม่แพงครับเพราะที่นี่เขา
ประมาณร้อยกว่าบาท
โอ้โห ร้อยกว่าบาทคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมไปซื้อที่อื่นนะฮะที่ไม่ใช่ต้นกำเนิดเนี่ยอาจจะเป็นสวนจตุจักรหรือว่าที่ต่างๆจากร้อยกว่าบาทนี่ก็อาจจะเป็นห้าร้อยหกร้อยได้นะครับโอ้โหครับผมขอบคุณป้ามากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจ้า เจ้า
คุณผู้ชมครับถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะครับหมู่บ้านถวายครับมีร้านให้คุณผู้ชมได้เลือกมากมายครับเพราะว่าแต่ละร้านก็อย่างที่บอกครับมีงานศิลปะของเป็นของร้านนี้ก็เป็นแบบนี้อีกร้านก็เป็นแบบอื่นแบบอื่นอะไรเงี้ยก็เยอะแยะมากมายไปจนสุดถนนนะครับแต่ครับผมยังมีอีกหนึ่งที่ครับที่ผมอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมครับส่วนจะเป็นที่ไหนครับตามผมมาเลยครับ
นี่งานช้างงานนี้งานใหญ่เลยครับเป็นเป็นไม้รางน้ำ
สมัยก่อนหรือว่า
เออสมัยก่อนไม่มีซีเมนต์
ฮะ
มันจะคนคนคนไทยสมัยก่อนเขาจะเอาล้มเออมันจะมีไม้สักเขาจะเจาะเป็นรางน้ำจากห้วยหนึ่งไปห้วยหนึ่งเรามาดูใกล้ๆ
อ๋อ
เห็นไหม รางน้ำเป็น
เป็นเป็นเหมือนแบบเหมือนเหมือนเป็นกลมอะไรอย่างนี้แล้วเขาผ่าครับ
แล้ว เออเนี่ยฮะเราจะเชาะล่องจากห้วยหนึ่งไปห้วยหนึ่งเอออย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่า
เราช่อร่อง ใช่ไหมฮะช่อร่องอย่างนี้ครับ พอมาถึงปัจจุบันเราก็คว่ำปุ๊บ
โอ้ของดีเลยครับ
ของดีเลยครับนี่ครับ จากรางไม้ธรรมดาราคา ไม่เท่าไหร่พี่ใช่ไหมพี่
โอ้อันนี้อันนี้แพงสิครับอันนี้อันนี้หลายหมื่นเหมือนกัน <laughs> แล้วทำทำออกมาก็เป็นหลักแสนแล้วครับตรงนี้
นี่ครับโอ้โห โหนี่อันนี้อย่างเงี้ยใช้เวลา
สายสัมพันธ์เขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ เดี๋ยวให้ให้ช่างภาพโพสต์ใกล้ๆสายสัมพันธ์ ช้างกริยาช้างเออสวยมาก
คือ คือช้างเนี่ยจะจะคือถ้าดูแล้วก็จะเป็นศิลปะคือช้างแต่ละช้างจะมีอารมณ์แตกต่างกันนะพี่นะ
เออมีอารมณ์เอ่อลมเยอะเออไปเรื่อยๆของมันนี้ช้างดุ
สายสัมพันธ์ยัง
ช้างดุถ้าช้างนั่งนี่ช้างใจดีถ้าช้างนี้ช้างระวังเออช้างช้างใจดีคือเล่นไปเล่นมา
ฮะ อ๋อ อ๋อก็เล่นไป
ตาตากับงวงท่านจะไปตามกันนะครับไม่ใช่ไปเรื่อยเปื่อยนะ
ฮะ
เออ
โอ้โหอย่างอย่างเงี้ยคือช้างช้างดุ
โอ้นี่ช้างทั้งดุทั้งเอ่อกันกันความชั่วร้ายเข้าบ้านเข้าสถานที่เข้าโอเคว่าสถานอย่างบ้านผมเนี่ย
ช้างดุ ฮะ ฮะ โอ้โหก็คุณผู้ชมก็ดูแล้วฮะอย่าง
อ่า อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนูน
เจ้าแม่กวนอิมฮะ
เอ่อองค์นี้สวยมากครับ
อันนี้ก็คืออันนี้ก็เป็นไม้
รางน้ำเหมือนกันครับรางน้ำใหญ่ครับ
โอ้โห นี่คือคุณผู้ชมครับยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งเก่ายิ่งยิ่งดูยิ่งดูสวยนะฮะ
ยิ่งเก่า องค์นี้องค์นี้ดูสิครับหน้าท่านไม่แตกเลยนะองค์นี้มีเจ็บนี่เจ็บหน่อยไม่เป็นไร
ใช่
รดน้ำทั้งวันทั้งวันนะครับปล่อยมัน
โอ้โห
อันนี้หน้าเหมือนเขาเรียกว่าหน้าเหมือนจีนถ้าหน้าไทยหน้าออกรูปไข่อย่างอาจารย์อาจารย์ทศพรน่าจะเป็นรูปไข่
ฮะ
อันนี้หน้าออกจีน
โอ้โห
ประประธานพร ถือถือเอ่อกับน้ำอมฤตกับถือใบหลิวใบหลิวมันหักไปแล้วครับมันมาอยู่นานแล้ว
อืม ฮะ ก็แต่ก็อาจจะซ่อมแซมได้ใช่ไหมโอ้โห
ซ่อมแซมได้ครับถ้าถ้าซื้อถ้าถ้าใครมาซื้อโอเคจะซ่อมเก็บงานให้
ด้านล่างนี่ก็เป็นมังกรนะฮะคุณผู้ชมคือมัน
มังกรเหยียบมังกร องค์นี้องค์นี้องค์นี้จะแฝงด้วยอำนาจนิดๆความสวยงามและมีอำนาจนิดๆจริงๆแล้วท่านไม่ใช้ครับอำนาจท่านท่านจะใช้ขู่เฉยๆประมาณประมาณคือเป็นนัยยะคือขู่ไว้เฉยๆอย่างอย่างพระเนตรท่านถือตีถืออะไรเนี่ยท่านใช้ขู่เฉยๆ
อ๋อ อ๋อ ฮะ ฮะ อ๋อครูแต่ท่าน
ท่านท่านจะไม่ไม่ทำร้ายท่านใจดี
ท่านจะไม่ ท่านใจดีฮะ
ท่านจะให้ให้ทุกคนขอท่านเป็นเทพแห่งการขอยิ่งขอยิ่งท่านมีความสุข
อ๋อ ครับผม ยิ่งมีหน้าผมเห็นคนไปขอใช่
ห้ามอธิษฐานนะ ขอดื้อๆเลย
แล้วฮะ
บัดนี้ข้าพเจ้ามีความต้องการอะไรขอดื้อๆเลย
โอ้โห
ถ้าอธิษฐานนี่ช้า
อ่าอ่าอันนี้เดี๋ยว
เออมีเคล็ดลับมีเคล็ดลับ
คือมีเคล็ดลับนะคุณผู้ชมปกติเราเวลาเราไปไม่ว่าจะเป็นวัดต่างๆหรือว่าองค์พระต่างๆเนี่ยเราจะขอ
อ่าอ่า อ่า ครับ ครับ ขอข้าพเจ้าขอเองไม่ได้เออขออธิษฐานไม่ได้นะขอดื้อๆเลย
ขอ ขอต้องขอดื้อๆเลย
ดื้อๆเลยครับ
บอกว่าตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องการเงิน
เอาสมมติ สมมติว่าผมนะข้าพเจ้านายเกษม ทิพย์คำมา
ครับผม
บัดนี้ข้าพเจ้ามีความต้องการอยากได้อะไร อยากได้วันนี้สิบล้านจากน้องเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าจงสำเร็จฉับพลันทันใด
อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหม
ต้องว่าอย่างนี้เลยครับ
เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ
<laughs> สุดสุดลับของท่านมีหลายอย่างมากแปดเก้าอย่าง
อ่านี่แหละคุณผู้ชม นี่นะฮะ
อยากรู้ก็ตามมาบ้านทิพย์มณีจะได้รวย
ใช่ฮะ
รวยรวย
ใช่ฮะเดี๋ยวพอทำรายการเสร็จผมและทีมงานน้องๆเนี่ย
เอ่อและพลัง เออเดี๋ยวจะจะมาจะมาขอเดี๋ยวผมผมนำ
ก็จะ ขอ จ้าเดี๋ยวคุณพี่เกษมนำแล้วเราขอ
เดี๋ยวผมนำเออนำได้นำได้
วิธีเกษมครับเดี๋ยวพาผมมาเดิน
ครับ ดูอีกไหม ม้าอีกเออนี่ม้าเออ
นี่ฮะโอ้โห
ปีนี้ปีม้าพอดี
ฮะ
เออม้ายังมีมีเสริมอย่าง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 สถานที่บ้านผมเนี่ยคึกคักตลอดเวลา
โอ้โห ฮะ
เวลาเวลาเขาวางฮวงจุ้ยนี่คือเรื่องจิตตวิทยา
ครับ
เอ่อสมมุติว่าเจ้านายจะด่าลูกน้องไม่ด่า
ฮะ
ดูม้าสิม้ายังคึกคักอ่าลูกน้องต้องคึกคักตามม้าเขาจะไว้ใกล้ๆโต๊ะทำงาน
ฮะ อ๋อ
มานี่สิ วันนี้คุณทำงานให้เหมือนม้าสิเขานัยยะเขาจะไม่ใช่ว่าจะไปว่าให้ให้เด็กเกินไปแหละเขาเขาชี้ม้าแล้วว่าเออต้องทำกริยาเหมือนม้าให้คึกคักตลอดเวลา
อ่า ครับ พอมาจะสังเกตดูก็
ถูกต้องเออ <laughs> ครับครับคึกคักตลอดเวลา
คึกคักตลอดใช่ไหม ก็คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเจ้าของบริษัทห้างร้านนะฮะ ผมแนะนำเอาตรงนี้ไปตั้งที่โต๊ะเลยนะ
อ๋อมีมีมีตัวเล็กๆมีข้างในแปดเก้าพันมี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 สวยมาก
อ๋อ ที่นี่ก็มีราคาจากเล็กไปหามากๆอะไรเงี้ยก็มีแต่อันนี้ก็ถ้าอันนี้ไปไปวางไว้แบบเป็นเขาเรียกเป็นฮวงจุ้ยเป็นอะไรนี่ก็
ครับผม ครับ จากเออ โอ้อันนี้อันนี้ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย โรงงานใหญ่ๆร้อยไร่สิบยี่สิบไร่ขึ้นไปต้องใหญ่
ฮะ โอ้โห
อ่ะขยับไปขยับใจขยับไปมีมีเห็นไหมไม้ปมนี่ก็มีความหมายละ
สวยงามสวยงาม อ่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ เอาอย่างนี้
เออแกะ
อันนี้คือเขาเป็นธรรมชาติเลยคุณพี่
โอ้ธรรมชาติมัน
เหรอฮะ
สมัยก่อนนี่จะพื้นดินตรงนั้นมีมีอาหารสมบูรณ์ดูดขึ้นมายังไม่ได้ผลิตใบมันจะจะจะนูนออกมาลำต้น
ครับผม ฮะ อ๋อ
เขาว่าเขาว่าหกร้อยปีขึ้นไปถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้
ครับผม โอ้โหแสดงว่าต้นนี้ก็
อันนี้ไม้ไม้แดงไม้ประดู่แดง
ฮะ
ถ้าแกะตรงนี้นะครับเป็นสังขจายโอ้โหสวยมากเลย
อ๋อถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณผู้ชมแบบสนใจอย่างที่คุณพี่เกษมบอกว่าไม้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงปุ๊บแล้วก็คุณพี่ผมมาซื้อนะแต่ผมขอแกะเพิ่มอีกเนี้ย
อ่ะได้ได้
จัดไป
ได้ไป
โอ้โห
ส่วนใหญ่โกมนี่เขาจะแกะสังขจาย
ฮะ
ที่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 ท้องใหญ่ๆครับ
อ๋อก็คือข้างล่างข้างล่างก็เป็นปมใช่ไหมตรง
เอาไว้ที่บ้านเราจะลูกเออไม่ไม่ต้องเอานี้ไว้ตรงนี้แหละครับแกะ
แล้วก็นี่เป็นพระสังฆจาย
อ่าสังขจาย
เป็นไงคุณผู้ชมครับ
เขาแล้ว free form ไม่จำเป็นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมอีกละ
อ่า นี่ครับแต่ละจุดแต่ละจุดครับมีที่มาที่ไป
เออ โอ้ยมีมันมาก
อ่า
พูดสามเดือนก็ไม่จบของผมป่ะมาทางนี้อีกเอ
อ่ะเดี๋ยวนี้มาทางนี้ครับนี่
อทางนี้อีกมาอันนี้พระใจดี
อันนี้ พระใจดี
พระวันพุธพระใจดีเออเขาจะเขาจะตั้งกันสามสี่สี่องค์ให้มันมันเซตเข้าเซตกันนะ
ฮะ
เออตัวอย่างอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวค่อยไปดูนะอ่าแล้วบันนี้กันอ่ะดีดสีตีเป่าเห็นไหม
อ๋อ
ดีดสีตีเป่า
นี่นี่อันนี้ดีดนะคุณผู้ชมครับดีดี
ไม้เออเนี่ย ดีด ส
สี
ตี
ตีเป่าความหมาย
เป่า ร่มเย็นเป็นสุขในบ้านที่คุณเอาไปไว้
นี่ไงครับคุณผู้ชมครับ
เออ ซิงอะซอง
โอ้โหคือเรียกได้ว่างานศิลปะของคุณพี่เกษมแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่ครับ
เขาเรียกว่าสร้าง story ให้เขา
ฮะ
ไม่ไม่ใช่ว่าแกะไปเรื่อยเปื่อยต้องมีจุดมุ่งหมาย
ฮะ
ขายคือ present ได้
ครับ
มี story
ครับ
ผมผมเป็นคุณคุมแล้วสร้าง
ฮะ
story ให้ให้ลูกน้องถ้าลูกน้องบางครั้งบางครั้งลูกน้องมันตื้อมันไม่รู้เรื่องเราต้องบังคับ
คิดไม่ออกฮะ
ว่าเอออันนี้คือดีดสีตีเป่าร่มเย็นเป็นสุข
อ๋อ
อ่าต่อไปเห็นไหมอันนี้กล้วยไม้อันนี้ที่ที่เป็นรั้วสมัยก่อนเป็นช่องที่เขารั้วสมัยก่อน
ครับผม ที่เขาเอาไม้
อ่า
เอาอ๋อใช่ฮะ
ทางเหนือว่าตั้งบ่อง
ต้องบ่องภาษาเหนือนะ
เออแต่เป็นไม้สัก
โอ้โห
มีมีออคิดสามพันแล้วครับเห็นไหม มีออคิด อันนี้ของล้านาเอื้อง เอื้องพึ่งเออมีสามอย่าง
โอ้โหนี่ฮะคือดอกดอกแต่ละดอกไม่ใช่ว่าแบบจะ ทำอะไรให้ไปดูเป็นดอกไม้อะไรไม่ใช่
โอ้ยมันมันต้องมันต้องให้ทำไม้มันแข็งทำให้มันอ่อนเออเออ
ดอกแต่ละดอกนี่คือมีมีเขาเรียกว่ามีที่มาที่ไปแต่ละดอกแต่ละดอกนี่แบบโอ้โห
ถูกต้อง อ่าอ่าอ่า นี่
นี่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 
มาอีกเลยอันนี้อันนี้ช่อฟ้าใบละกาที่ว่าอะไรเป็นพญานาค
อันนี้ นี่ของของวัดใช่ไหมฮะ
ของวัด อันนี้เป็นช้างหัวเป็นช้างอ่ะเห็นไหมอันตัวนี้เป็นมอมเห็นไหมเนี่ยเอาโพสภาพใกล้ๆนะมอม
อันนี้อ๋อนี่ครับมีมีมีเราเขี้ยวมี
อ่ามอมดูด
มอมใช่ไหม
เอ่อดูดพิษพญานาค เออเห็นไหมมันมีความหมายของของของล้านนาอันนี้ของสไตล์ล้านนา
ครับ ฮะ
story เรื่องล้านนา
อ๋อฮะ
พญานาคอยู่ในเมืองบาดาล
ครับ
ปีหนึ่งเขาต้องมีมอมดูดดูดพิษพญานาค
ฮะ
เพื่อไม่ให้ในบางเมืองบาดาลเกิดพิษมลพิษเยอะ
อ๋อฮะ
ให้สมดุล balance
ครับผม อ๋อครับ
ต้องมีตัวมอมคือดูด
โอ้โห
เออมีความหมายมี
นี่ฮะคุณผู้ชม
story นัยยะทั้งหมด
โอ้โหแม่นี่ถ้า
เป็นรายเป็นรายการแรกเลยที่ที่ผมอธิบายเยอะเหลือเกิน <laughs>
ใช่ครับนี่นี่ถ้าเกิดว่ามีเวลานะเดี๋ยวทั้งวันนี้ก็คุยกันไม่หมดนะ
โอ้ นี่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 ดูนะอันนี้อีกนะ
นี่
อันนี้หัดทำนะเนี่ย
อันนี้
ฝรั่งชอบเอ
อ๋อนี่เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานหัดทำใช่ไหมฮะเหมือนแกะไม่เสร็จแต่คือดูดูไปดูมานี่คือมันเป็นงานศิลปะมันเป็นงานศิลป์นะฮะ
อ หัดทำหัดทำไม่เสร็จแกไม่เสร็จ ศิลป์ศิลป์เออเออเออ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่รักรักรักเขาเรียกว่ารักงานไม้เนี่ยคือมองเงี้ยผมมองเงี้ยผมก็ชอบนะมันเป็นงานศิลป์ที่
ไม้งานไม้ ข้างในเห็นไหมรูเห็นไหม
ฮะ
อาจจะเอาไฟไว้ข้างหลังให้โยกขึ้นมาได้อาจจะสูงเราเราตั้งนี่อาจจะไม่สวยครับเราตั้งขึ้นสูงหน่อย
อ่านี่ไง ปุ๊บแล้วก็มีงานมีไฟมาหน่อยนะ
เออ เขาเรียกว่าอีเวนต์
โอ้โห
ทำทำอีเวนต์อีกทีหนึ่งเออเข้ามาเรื่อยๆครับ
ใช่ครับโอ้โห นี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหงานแต่ละชิ้นนี่คุณผู้ชมอันนี้
มังกร
อันนี้
มังกรเขียวอันนี้เรื่องฮวงจุ้ยอีกแล้ว
โอ้โห
มังกรอมลูกแก้วลูกไฟ
โอ้โหนี่ฮะ
เกล็ดของมันนี่นี่นี่โอ้
ช่วงเกล็ดนี่แบบเหมือนเหมือนของแบบเหมือนของจริงมากคุณผู้ชมคือความละเอียด
อ่า <laughs> ครับ
เกล็ดแบบ แล้วเท่ากันหมด
ครับอันนี้อันนี้เป็นงานละเอียดหน่อย
โอ้โห
อันนี้การวางฮวงจุ้ยแต่ถ้าหันหน้าเข้าบ้านเนี่ย